โอ้โอ้โอ้ประเทศไทยแม่งโคตรร้อน ออกไปข้างนอกดีกว่า อ้าวมืดเฮียเฮียช่วงล่าท้าผีใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าจะมีกันและกัน ใส่ว่าสิมาเย็ดกระดาษฉันเจอกระดาษเช็ดตูด เก็บแม่ง
เฮ้ยสับแนวกูด้วย
สูดเพลงมา เสียงเร็ววันนี้ ช่วยด้วยเหรอ
ช่วยซับเหอะกูไหวละ
ใครวะ เฮ้ยเฮ้ย
มึงจะตะโกนหาพ่อมึงแล้วกูจะนอน
โอ้โอ้อ้า